สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ชูวิทย์ แจงเหตุหายเงียบ บอกไปดูแลสุขภาพ ลั่น วิ่งแล้วคนจำไม่ได้ไม่แปลก สั่งทีมงานแล้วห้ามบอกว่าเป็นใคร นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตสสและหัวหน้าพรรครักประเทศไทย เปิดเผยทางเฟซบุ๊กต่อกรณีที่มีผู้สงสัยว่า ตนเองหายไปไหน เหตุใดถึงไม่ออกมาพูดเรื่องการเมือง บอกว่าชูวิทย์หายหัวไปไหน ทำไมไม่ออกมาพูดเรื่องการเมือง มีคนฝากถาม ผมขอชี้แจงแถลงไข เบื่อการเมือง เรื่องกิเลสตัณหาเต็มทน หวังแต่อำนาจบารมีสรรเสริญเยินยอ ซอมบี้เดินล้อมหน้าล้อมหลัง อย่างที่โบราณเขาบอกไว้เป๊ะ นายว่าขี้ข้าพลอย นายชูวิทย์ระบุว่า รัฐธรรมนูญก็คิดแค่จะแก้ เพื่อคงอำนาจไว้เท่านั้น หวังให้ได้ตำแหน่งเก้าอี้ในสภา เพื่อรวมไปตั้งรัฐบาล ประดับไว้บูชาให้ชาวบ้านยกมือไหว้ และงบภาษีไปซื้อเบญจภาคี คล้องคอ สมองคิดได้แต่ด้าน negative ว่าจะทำลายคู่แข่งทางการเมืองยังไง หาได้มีเรื่อง positive คิดบวกไม่เป็น เพราะตกเลขแต่เด็ก ถึงทำประโยชน์ให้บ้านเมืองอย่างยั่งยืนไม่ได้สักที ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบหน้าฝน น้ำท่วมทีก็เดินสายแห่ทำเท่ อวดศักดา แจกถุงยางชีพ พอหน้าหนาวก็แจกผ้าห่ม พอหน้าแล้งก็ฝอยเรื่องผันน้ำให้ชาวนา หลอกไปวันๆ ให้ผ่านๆไป ทั้งที่จริงประเทศไทยทุ่มงบประมาณมหาศาล ไปกับการบูรณาการทางน้ำ เป็นหลายแสนล้านตลอดระยะเวลา 30 ปี แต่ก็มีหมารุม จนสุดท้ายยังได้แต่ทำลีลาลิงหลอกเจ้า จวบจนปี 64 หามีอะไรเปลี่ยนประเทศไทยเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งได้ จึงขอหันไปดูแลสุขภาพตัวเองดีกว่าเป็นไหนๆ วิ่งเช้าวิ่งเย็น เพราะอายุเพิ่งครบ 60 ปีบริบูรณ์ เมื่อสิงหาคมที่ผ่านมา วิ่งแล้วไม่ต้องคิดอะไรวิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งจนผมไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะผมสั่งทีมงานของผมไว้เสมอว่า อย่าบอกชาวบ้านนะโวยว่ากูเป็นใคร เพื่อไทยถามบิ๊กตู่ เอาความมั่นใจมาจากไหน ถึงบอกว่ายินดีเป็นนายกอีกสมัย ควรยุติบทบาทได้แล้ว นายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย กล่าวถึงขณะลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยในจังหวัดลพบุรีว่า ประชาชนเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในวงกว้าง ส่วนรัฐบาลก็มุ่งแก้ปัญหาภายในพรรค ยึดคืนหน่วยงาน และทวงคืนหน่วยงานกันไปมาจนวุ่นวาย น้ำท่วมมาเกือบเดือนยังไม่เห็นรัฐบาลออกมาตรการเยียวยาดูแลประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งพื้นที่อยู่อาศัย พื้นที่การเกษตรที่ได้รับความเสียหาย ข้าวหอมมะลิกำลังจะงอกต้องจมน้ำ ส่วนที่พอจะขายได้ก็ขายในราคาถูก ไม่พอต้นทุนการผลิต วิกฤตเศรษฐกิจลามถึงโรงสีขาดสภาพคล่อง จนต้องปิดกิจการ กระทบทั้งห่วงโซ่การผลิตทั้งหมด รัฐบาลเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน แต่ไม่ยอมแก้ไข เพราะสาละวนอยู่กับแต่การแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองภายในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเอง กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร และสหกรณ์ ต้องช่วยเหลือเกษตรกรอย่างทันท่วงที ไม่ใช่ว่าพอทวงคืน4หน่วยงานกลับมาได้ ก็กระหยิ่มยิ้มย่องกอดคอกันต่อไป ละทิ้งและไม่สนใจแก้ไขปัญหา ทอดทิ้งประชาชน นายอนุสรณ์กล่าวอีกว่า 7 ปีของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สร้างวิกฤตทุกมิติ ทั้งวิกฤตทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม วิกฤตโควิด ลามจนถึงวิกฤตเศรษฐกิจ น้ำท่วม ราคาน้ำมันแพง ค่าครองชีพสูง ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ พลเอกประยุทธ์ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน ถึงบอกว่ายินดีจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีกสมัย ต้องถามประชาชนด้วยว่ายินดีหรือไม่ เพราะมีประชาชนเกือบ70%สะท้อนผ่านนิด้าโพล ถึงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ควรยุติบทบาททางการเมืองได้แล้ว เพราะการบริหารงานล้มเหลว ขาดภาวะผู้นำ ไม่มีศักยภาพ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาภายในประเทศได้ ส่งผลกระทบให้ประชาชนเดือดร้อน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แก้ไขโควิดผิดพลาดและล้มเหลว แก้น้ำท่วมก็ล่าช้า ไม่เยียวยาประชาชน วิกฤตโรคระบาด วิกฤตเศรษฐกิจ การเมืองไร้เสถียรภาพ น้ำมันแพง ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ ประชาชนถูกทิ้งไว้ข้างหลัง โฆษกรัฐบาลชี้ บิ๊กตู่มีผลงานมากมาย เสนอเป็นนายกอีกสมัยก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกรณีที่นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สส.น่าน พรรคเพื่อไทย ระบุว่า การที่พรรคพลังประชารัฐจะเสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง ไม่รู้สึกละอายตัวเองบ้างหรือ เพราะ 7 ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์สร้างหายนะให้กับประเทศมากแค่ไหน โดยบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์มุ่งทำงานเพื่อช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด มีผลงานเป็นรูปธรรมมากมาย โดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคมนาคม มีการขยายรถไฟฟ้าครอบคลุมทุกพื้นที่ การจัดสรรสวัสดิการต่างๆให้กับประชาชน ทั้งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราชนะ คนละครึ่ง เป็นต้น ซึ่งประชาชนก็รับรู้ได้ จึงสะท้อนผ่านผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาว่า ประชาชนต้องการให้พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศต่อไป และหากการเลือกตั้งครั้งหน้าพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีก ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ถ้าเป็นฉันทามติของประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พลเอกประยุทธ์เข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศตามความต้องการของประชาชน ผ่านผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา ซึ่งต่างจากรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมา ที่นายแพทย์ชลน่านคุ้นเคย มีการสืบทอดอำนาจระยะยาวผ่านคนในเครือญาติ ไม่สนใจว่าประชาชนจะรู้สึกอย่างไร ไม่รู้แกนนำพรรคไหนกันแน่ที่บ้าอำนาจหลงอำนาจ ถึงขั้นผลักดันกฎหมายแบบสุดซอยก็ยังทำมาแล้ว นายแพทย์ชลน่านน่าจะรู้สึกละอายใจ กับพฤติกรรมแบบนี้เสียก่อน แล้วค่อยมาบอกว่าคนอื่นน่าละอาย นายธนากรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ